ท่านฤาษีกาลทันสี ข้าจะพาน้องมัทนาไปสู่ข้า ท่านจะว่าอะไรหรือไม่
ข้าจะว่าอะไรเจ้าได้ในเมื่อพวกเจ้าทั้งสองตกลงกันแล้ว ยอดตัดเสย ข้าขอให้เจ้ารักนางจริงๆและอย่าทำ อย่าส่งเสียงกรีด เดี๋ยวฤาษีลืม ข้าขอให้ท่านรักนางจริงๆและอย่าทำให้ นางเสียใจ
งั้นพวกข้าขอลา
ปวด